กรมอุตุเปิด 32 จังหวัดยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง และตกหนัก60%ของพื้นที่ เช่น กทม.โดนเต็มๆ ระวังอันตราย 7 จังหวัด น้ำท่วมฉับพลัน น้ำหลาก ล้นตลิ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันกับช่อง Monney Channel ในเช้าวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 สภาพอากาศวันนี้ กรมอุตุเปิดชื่อ 32 จังหวัดฝนถล่มต่อเนื่อง ตกหนัก60%ของพื้นที่ เช่น กทม.โดนเต็มๆ ระวังอันตราย น้ำท่วมฉับพลันนะคะ น้ำหลาก น้ำล้นตลิ่ง วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตราด บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมนะคะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ สำหรับพยากรณ์อากาศของประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตราด อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ต่อมาเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาเป็นการอัปเดตพยากรณ์อากาศฝนสะสมรายวันทุกๆ 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาวันรุ่งขึ้นนะคะ 15 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 13 สิงหาคม 2568 จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF วิเคราะห์ตามผลจากแบบจำลอง เฉดสีแดงหมายถึงฝนตกหนัก สีเขียวหมายถึงฝนเล็กน้อยนะคะ 30 กรกฎาคม 2568 ถึง 10 สิงหาคม 2568 บริเวณประเทศไทยตอนบน พื้นที่ฝนเคยตกหนัก มีแนวโน้มฝนลดลง แต่ยังมีฝนฟ้าคะนองกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตามฤดูกาล ปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน และด้านตะวันออก ภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรี และตราด ด้านรับมรสุมส่วนภาคอื่นๆ จะยังคงมีฝนบางแห่ง จากอิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม เริ่มมีกำลังปานกลาง สำหรับภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น คลื่นลมมีกำลังปานกลาง โดยเฉพาะทะเลอันดามันตอนบน ชาวเรือชาวประมงยังต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ยังต้องระวังคลื่นลมยังมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง สำหรับผู้ที่เดินทางไปภาคเหนือในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัย ต้องตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางนะคะ สำหรับวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2568 ทั่วไทยมีแนวโน้มฝนกระจายเพิ่มขึ้น ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กทม และปริมณฑล ปริมาณฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลาง ปัจจัยยังเกิดจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังพัดปกคลุม ส่วนภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น
ช่วงปลายเดือนคลื่นลมเบาลง วางแผนทำกิจกรรมได้ตามปกติ ระวังฝน ฝนฟ้าคะนองช่วงเย็นถึงช่วงค่ำ ระยะนี้ยังไม่มีพายุที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ไม่น่าวิตกและกังวล ฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ยังมาจากอิทธิพลของมรสุมตามฤดูกาล